ผมเลยคิดว่าต้องมีหมื่นสองหมื่น <laughs> ยังไงก็ต้องมีเพราะดูจากอาการแล้ว
ครับ แต่จริงๆแล้วราคาเท่าไหร่พี่ เคสนี้ลูกค้าเข้ามาประมาณเที่ยง50นะครับก็เสร็จสิ้นในเวลา
5:30ครับ
5:30นะครับลูกค้าสามารถบินงานต่อได้เลยครับงานที่ค้างอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำอะไรบ้างอย่างแรกนะครับใบพัดแตกนะครับเปลี่ยนให้ชุดใหม่นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะมีขาโดรนนะครับแตกสองฝั่งเลยนะแล้วก็มีเท้าด้วยที่แตกนะครับหลังจากที่โดรนมันตกอะครับมอเตอร์มันบิดนะครับเกิดจากการกระแทกแหละเข้ามาศูนย์เราก็ตั้งให้ทุกตัวเลยให้เหมือนใหม่ออกไปเลยนะครับส่วนเพจล่างที่แตกเราก็ทำการเปลี่ยนให้หมดแล้วเหมือนใหม่ทุกอย่างนะครับก็เสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับโดรนนะครับครับก็เนี่ยครับส่งมอบสำหรับตัวโดรนที่ซ่อมเสร็จนะครับอันนี้เป็นเจ้าของโดรนนะครับเป็นไงครับพี่คิดว่าราคาจะแพงไหม
ผมเลยคิดว่าต้องมีหมื่นสองหมื่น <laughs> ยังไงก็ต้องมีเพราะดูจากอาการแล้ว
ครับแต่ จริงๆแล้วราคาเท่าไหร่พี่ราคาเท่าไหร่พี่
7,000
6,000 7,000เนาะประมาณ 6,000 นิดๆ
ประมาณ 7,000 กว่ากับ6,000นิด
โอเคแล้วอันนี้ต้องไปบินงานต่อไหม
ใช่ใช่ซ่อมเร็วซ่อมเร็ว
ครับ ซ่อมเร็วเนาะจบภายในวันเดียวได้เนาะ
ใช่ จบไปวันเดียว
โอเคก็
ช่างเก่งมากช่างเก่งมาก
ครับใครที่สงสัยเกี่ยวกับเคสนี้สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรครับสามารถถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าถามมาทางเพจก็ได้ไทเกอร์โดรนครับผม